7292 กับเรื่องบังเอิญที่ไม่มีในโลก ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ ในชีวิตหนึ่ง คนเราอาจพบใครบางคนที่รู้สึกคุ้นเคยกันมานาน โปรดจงรู้เอาไว้ว่า นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย เพราะความบังเอิญไม่มีอยู่จริง คู่ชีวิตที่ตามหาจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกัน ขอเชิญทุกท่านมาร่วมไขความลับของตัวเลข 7292 ในวันนี้ เริ่มที่ 7 สิงหาคม 2568 วันนี้ที่ทุกท่านมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานของคู่บ่าวสาว ก่อนอื่นเรามารู้จักบ่าวสาวของเราในวันนี้ เจ้าสาวของเรา ก้อย เพ็ญโฉมเมฆทอง หรือไอ้บัว ชื่อที่เจ้าบ่าวชอบเรียกเจ้าสาว ส่วนเจ้าสาวก็ไม่ได้น้อยหน้า เรียกเจ้าบ่าวของเราในวันนี้ ก้องเถลิงศักดิ์สิงห์สม ว่าเจ้าคิงคอง คิงคองตัวเล็กๆ ที่เจ้าสาวชอบเรียกนั่นเอง หากจะให้ย้อนไปถึงความรักของทั้งสองคน เราทุกคนคงต้องย้อนกลับไปเกือบ 20 ปีที่แล้ว สมัยที่ทั้งคู่เรียนอยู่ชั้นมัธยม ทั้งสองคนได้เจอกันที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดแหลมสมิหลา สถานที่ที่ทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรก และยังเป็นสถานที่ที่บ่าวสาวเลือกใช้ในการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งที่ทุกคนได้เห็นกันในวันนี้นั่นเอง เดิมทีก้องเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลสุดเท่ที่ดันความเท่มาเตะเอาตาเจ้าสาวเราในวันนั้น ก้อยได้ไปดูการแข่งขันวอลเลย์บอลกับเพื่อนๆ และเธอก็ได้บอกกับก๊วนเพื่อนว่า เฮ้ย คนเนี้ยฉันจองนะ และนั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นทำให้ก้อยจีบก้อง ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว มัวแต่รอให้ผู้ชายมาจีบ ก็คงไม่ได้จัดงานวันนี้หรอกค่ะ จากวันนั้นก้อยไม่รอช้า รีบหาเบอร์โทรบ้านของก้อง ก็ไม่ได้มาจากใครหรอกค่ะ จากเพื่อนสนิทของก้องนั่นเอง ปฏิบัติการพิชิตใจหนุ่มวอลเลย์บอลก็เริ่มขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งสองได้โทรคุยกันไป โทรคุยกันมา จนต่างคนต่างก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของกันและกัน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลาเกือบ 20 ปี ก่อนที่ทั้งสองจะตกลงก้าวข้ามผ่านคำว่าแฟนมาเป็นคำว่าครอบครัว และนั่นแหละค่ะ ใช้เวลากว่า 7,292 วัน ตลอดระยะเวลาที่คบกัน มีทั้งทุกข์ ทั้งสุข รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ หรือแม้แต่กอดคอร้องไห้ แต่ไม่ว่าเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมันจะเป็นยังไง ทั้งคู่กลับได้เรียนรู้ ปรับตัว ยอมรับข้อดีข้อเสียของกันและกัน ด้วยใจที่มั่นคง และไม่เคยปล่อยมือจากกันเลย อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี้ยก็จะเป็นวันครบรอบ 20 ปี ตรงกับวันที่ 20 สิงหาคม ปีเนี้ยทั้งสองคนก็ได้ฉลองพิเศษกว่าปีอื่นๆ เพราะได้เปลี่ยนสถานะจากคำว่าแฟนมาเป็นคำว่าครอบครัว ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน และจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป We are better together ก้อยก้อง
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวัน และไม่จุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ